สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงอนาคตของสายการบินแห่งชาติบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการตามพรบล้มละลายตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยผ่านช่องทางนี้นับว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดไม่มีทางอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้วหลังจากที่จะให้รัฐบาลหาเงินจำนวน 50,000 กว่าล้านบาทมาอุ้มไม่สำเร็จแต่ก็ใช่ว่าการเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการตามกฎหมายล้มละลายจะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าบริษัทการบินไทยจะได้กลับมาเป็นสายการบินชั้นนำของประเทศไทยที่สามารถแข่งขันได้กับสายการบินอื่นทั่วโลก เพราะเป็นเรื่องที่ต้องทำใจแม้ว่ากระบวนการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยเดินหน้าไปได้โดยไม่มีอะไรติดขัดจนสามารถผ่าตัดใหญ่การบินไทยแก้ไขปัญหาต่างๆเช่นการเจรจาเจ้าหนี้จนเคลียร์ปัญหาหนี้สินกว่า 250,000 ล้านบาทของการบินไทยให้ทุเลาลงได้และผู้บริหารแผนสามารถทำแผนฟื้นฟูกิจการออกมาจนได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นทั้งผู้ถือหุ้นรายใหญ่และรายย่อยและเจ้าหนี้ซึ่งโอกาสที่การบินไทยจะได้กลับมามีชีวิตรอดก็เป็นไปได้มากเพราะอย่างไรรัฐบาลไทยก็ยังถือหุ้นอยู่เกือบ 50% ย่อมเป็นหลักประกันการลงทุนแก่นักลงทุนและเจ้าหนี้ได้และการบินไทยก็ยังดำรงไว้ซึ่งการเป็นสายการบินแห่งชาติอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าหากสุดท้ายการบินไทยยังไม่ทิ้งวัฒนธรรมเดิมมีคณะผู้บริหารระดับสูงเข้ามาแต่คิดกอบโกยหาผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องไม่สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและหากเป็นเช่นนี้ภายในเวลาไม่กี่ปีการบินไทยก็จะร่วงจากฟากฟ้าตกลงมาเป็นบริษัทที่จมอยู่กับการขาดทุนมีหนี้สินล้นพ้นตัวอยู่เหมือนเดิมด้วยเหตุนี้จึงเตือนกันไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าการที่การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแล้วกระบวนการดังกล่าวจะเป็นยาวิเศษหรือเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบที่จะทำให้การบินไทยฟื้นตัวกลับมาได้อย่างทรนงเหมือนยุคอดีตที่ถูกยกย่องเป็นทูตวัฒนธรรมไทยมากว่า 60 ปี สำหรับกระบวนการยื่นฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยต่อจากนี้ สรุปขั้นตอนง่ายๆ ก็คือจะยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลางของประเทศไทย และศาลประเทศสหรัฐอเมริกาเนื่องจากเจ้าหนี้การบินไทยส่วนหนึ่งเป็นเจ้าหนี้ต่างประเทศมีฐานการทำธุรกิจอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยระหว่างนี้กระทรวงคมนาคมจะทำโผรายชื่อผู้บริหารแผนฟื้นฟูจำนวน 15 คนเพื่อเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบสัปดาห์หน้าเพราะตอนนี้การบินไทยจะยังมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่จนกว่าจะมีการปรับลดหุ้นกว่า 50% ลงก็จะหลุดจากการเป็นรัฐวิสาหกิจรายชื่อ 15 ผู้บริหารแผนกิจการกู้ซากการบินไทยจะมีใครติดโผบ้างให้จับจ้องกันให้ดีเพราะอนาคตการฟื้นฟูการบินไทยจะสำเร็จลุล่วงได้ดีหรือไม่ขั้นตอนแรกๆที่สำคัญก็คือการได้ผู้บริหารแผนฟื้นฟูที่จะต้องได้ตัวจริงเสียงจริงเก่งจริงดีจริงมาทำงานสำคัญในครั้งนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาที่สุดที่จะเดินควบคู่เป็นเส้นขนานไปด้วยกันก็คือการกู้ซากการบินไทยก็คือการที่นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกำกับดูแลการบินไทยจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ลงนามในคำสั่งกระทรวงคมนาคมเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นก็คือคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการบริหารกิจการและปัญหาการทุจริตบริษัทการบินไทยซึ่งทำให้เกิดภาวะขาดทุนโดยคณะทำงานดังกล่าวจะมีกรรมการร่วมทั้งสิ้น 33 คนรัฐมนตรีถาวรได้มอบดาบนี้ให้กับ2อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในยุคคสช.มาคุมทีมตรวจสอบขุดคุยหรือขยะใต้พรมของการบินไทยสองนายตำรวจดังกล่าวก็คือพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือบิ๊กหยมเป็นหัวหน้าคณะทำงานพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเป็นอดีตตำรวจที่มีชื่อเสียงในสายปราบปรามและนายพลตำรวจทั้งสองนายเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 36 เพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติขวัญใจมหาชนนั่นเองทางด้านนายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมอ้างว่าที่ต้องตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบปัญหาในการบินไทยเพราะว่าหลังจากที่ได้รับมอบหมายดูแลการบินไทยก็มีการพบว่าการบินไทยมีปัญหาขาดทุนอย่างหนักในระดับหมื่นล้านบาทต่อปีในช่วงหลังนี้และเมื่อรับฟังปัญหาและข้อเท็จจริงก็พบว่าการบริหารจัดการของบริษัทไม่ดีและมีการทุจริตในบริษัทมีการพบข้อมูลและเอกสารต่างๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนจึงจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวขึ้นมาตรวจสอบ ตอนนี้พลตำรวจโทชาญเทพได้เข้าทำงานเร่งรัดสืบหาข้อมูลไปแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะสรุปผลออกมาเมื่อใดและสรุปอย่างไรจะเชื่อมโยงถึงใครซึ่งเป็นไอ้โม่งจอมเขมือบหรือไม่ความสำคัญในเรื่องนี้อยู่ที่ว่าคณะทำงานชุดดังกล่าวมีธงในการทำงานเรื่องนี้อย่างไรต้องการผลทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่หรือมีเจตนาดีต่อส่วนรวมจริงๆขนาดไหนเพราะพบว่าในรายชื่อกรรมการชุดนี้มีทีมงานหน้าห้องของนายถาวรที่กระทรวงคมนาคมและทีมงานการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมด้วยโดยบางคนก็เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์บางคนก็เป็นเครือญาติของนายถาวรเองดังนั้นภาระในการพิสูจน์ความจริงจึงอยู่ที่พลตำรวจโทชาญเทพและพวกแล้วว่าต้องการให้คณะทำงานชุดนี้มีความน่าเชื่อถือในการค้นหาความจริงหาความชั่วร้ายของอดีตผู้บริหารการบินไทยระดับไหนดังนั้นภาระในการพิสูจน์ความจริงจึงอยู่ที่พลตำรวจโทชาญเทพและพวกแล้วว่าต้องการให้คณะกรรมการชุดนี้มีความน่าเชื่อถือในการค้นหาความจริงหาความชั่วร้ายของอดีตผู้บริหารการบินไทยขนาดไหนและไอ้ตัวร้ายจอมเขมือบจะเป็นใครบ้างที่ทำให้การบินไทยต้องมีสภาพเป็นนางฟ้าตกสวรรค์แบบทุกวันนี้อดใจรออีกไม่นานก็คงจะได้รู้กันข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ